เอาตัวไปนะ ใช่ครับ รออยู่ สื่อลามกเด็กนะครับนะฮะก็ต้องเรียนว่า วันนี้ในส่วนของศูนย์พิทักษ์เด็กเยาวชนและครอบครัวนะครับนะฮะ โดยมีท่านพลเอกรอยอิทธิไพโรจน์เป็นผู้จัดการศูนย์นะครับซึ่งเป็นศูนย์ปราบปราม และต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับวันนี้เราก็ได้ร่วมกับ ทุกเครือข่ายนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงแรงงานครับในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็ในส่วนของ NGO นะครับวันนี้เราก็จะมี ที่อยู่ทาง ซูมด้วยนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตเรียนก็จะมีท่านผู้บริการกองคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับนะท่านนันทนาไวยคคุณนะครับนะขอบคุณมากนะครับที่ท่านมาวันนี้นะครับนะแล้วก็ท่านโอภาสภูคองนาคนะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนการส่งเสริมและปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนในการใช้สื่อออนไลน์นะครับนะแล้วก็คุณวีรวรรณมอสบี้หรือคุณบุ๋มนะครับนะผู้อำนวยการโครงการฮักนะครับซึ่งทำงานประสานเรามาโดยตลอดนะครับนะแล้วก็ คุณอนงรักรัตนาโพธาชัยนะครับ มูลนิธิเพื่อยุติการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กนะครับแล้วก็ผู้จัดการสถานคุ้มครองสวัสดิภาพบ้านราฟานะครับนะซึ่งอยู่ในซูมอยู่แล้วก็คือคุณกมลวรรณวารีศรีนะครับนะแล้วก็พลตรีวรวัฒน์วัดนครบัญชานะครับพลตรีชนไกรทองพลตรีพนันชัยชื่นใจธรรมและพลตรีนิติธรจิตการนะครับเราทำงานโดยเชิงรุกนะครับก็จากการตรวจสอบและข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐและข้อมูลจากการร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดียและข้อมูลผ่านจากองค์การ ความมั่นคงต่างประเทศนะครับทำให้เรามีข้อมูลว่า มีกลุ่มบุคคลนะครับ ที่ดำเนินการในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับเอาไว้นะครับเพื่อจะดำเนินการแสวงหาผลประโยชน์ จากการนำภาพลามกเด็กนะเพื่ออัปโหลดขึ้นสู่โซเชียลมีเดียต่อไปนะครับและเพราะนั้น วันนี้ในกลุ่มขบวนการเนี่ยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องก็ต้องเข้าใจนะครับว่าจากสถานการณ์ ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะครับนะทำให้มี กลุ่มหลายกลุ่มด้วยกันนะครับทั้งคนไทยและคนชาวต่างประเทศนะครับนะที่อาศัยช่องว่างโอกาสเหล่านี้ในการแสวงหาประโยชน์ทางเพศของเด็กบนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดการ ผลิตภาพลามกเด็กและอัปโหลดขึ้นสู่โซเชียลมีเดียนะครับหรือการ เด็กด้วยกันนะก็ส่งภาพลามกผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากลุ่มผู้ใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับกลุ่มผู้ใช้อินเทอร์เน็ตก็จะมีอายุอยู่ระหว่าง 15-24 ปีนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่า วันนี้เนี่ย เด็กนะครับในเรื่องของเด็กการละเมิดทางเพศจากเด็กนะครับเนื่องจากผู้ใช้เป็นเด็กโดยส่วนใหญ่นะครับที่จะเข้าสู่วัยรุ่นที่สูงขึ้นไปนะครับนะมีโอกาสที่ตกเป็นเหยื่อ ของการถูกล่วงละเมิดทางเพศบนโลกออนไลน์สูงนะครับเนื่องจาก วัยที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นวัยที่อยู่ระหว่าง 15-24 ปีนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐวันนี้ในการร่วมกันบังคับใช้กฎหมายร่วมกันนะครับและการสืบสวนแล้วก็พบว่ามีอยู่ใน 10 จังหวัดนะครับทั่วทั้งประเทศวันนี้เราจึงปูพรมเข้าปิดล้อมตรวจค้นนะครับแล้วก็ จับกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น 13 เป้าหมายใน 10 จังหวัดทั่วประเทศนะครับนะก็จะมีตั้งแต่กรุงเทพอยุธยากรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีเชียงใหม่ขอนแก่นยโสธรเชียงรายนครสวรรค์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้นเนี่ยไป 11 รายนะครับไป 11 รายด้วยกันนะครับแล้วก็ยึดของกลางนะครับก็เป็นภาพเป็นการเก็บภาพโป๊เด็กนะครับเอาไว้ใน คอมพิวเตอร์นะครับนะซึ่งมีการอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับก็เพื่อที่จะ เตรียมที่จะ เอาขึ้นสู่โซเชียลมีเดียนะครับต่อไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กบนโลกออนไลน์เหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับณวันนั้นวันนี้เนี่ยมีการจับกุมในส่วนของผู้ต้องหาทั้งสิ้น 11 รายนะครับใน 11 พื้นที่นะครับทั่วทั้งประเทศด้วยกันนะครับยึดของกลางก็จะมีทั้งโทรศัพท์มือถือมีทั้งคอมพิวเตอร์ มีทั้งเครื่องเก็บภาพนะครับนะที่อัปโหลดดาวน์โหลดเอาไว้ซึ่งมีภาพโป๊ของเด็กเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่า ในสถานการณ์โลกในปัจจุบันนะครับ ภายใน 60 วินาทีเนี่ย วันนี้มีการส่งต่อมีการเผยแพร่ภาพเด็กเนี่ย นะครับ500 กว่าภาพภายใน 60 วินาทีนะครับทั้งภาพลามกอนาจารและภาพที่ไม่ลามกอนาจาร นะครับนะซึ่งวันนี้ท่านพลเอกรอยอินทรไพโรจน์เนี่ยได้มอบหมายชุดปฏิบัติการดังกล่าวนะครับเข้าทำการ ปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็จับกุมผู้ต้องหานะครับตามที่ปรากฏ ในเอกสารนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีผู้ต้องหาทั้งสิ้นจำนวน11รายด้วยกันนะครับแล้วก็จะส่วนหนึ่งก็จะขยายผลต่อไปนะครับในเรื่องการดำเนินการในการที่จะอัปโหลดเข้าสู่โซเชียลมีเดียต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของความผิดนะครับก็จะเป็นอัตราโทษในเรื่องของ การมีสื่อลามกอนาจารไว้ในความครอบครองเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศสำหรับตนเองนะครับนะโดยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท นะครับแล้วถ้าหากว่ามีการส่งต่อนะครับมีการส่งภาพดังกล่าวต่อก็จะเป็นความผิดในเรื่องของการส่งต่อภาพต่างๆมีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับนะเพราะนั้นก็ฝากไว้นะครับใครที่ยังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่นะครับในส่วนของศูนย์พิทักษ์เด็กเยาวชนและครอบครัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับต่อไปนะครับนะฮะ สื่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ข้อสื่อลามกเด็กนะครับ มีหลายรูปแบบครับมีทั้งล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กหรือสตรีก็ดีนะครับแล้วก็แอบถ่ายคลิปไว้ <coughs> และแอบถ่ายคลิปไว้นะครับหรือบางคนเนี่ยตอนนี้ มามีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะพยายามโหลดภาพเด็กซึ่งมีอยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้กับตัวเองนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างกลุ่มแล้วก็ใครต้องการที่จะดูข้อมูลตรงเนี้ยก็จะเสียค่าสมาชิก200 300บ้างนะฮะเปิดตามกลุ่มไลน์นะครับ สิ่งเหล่านี้ <coughs> เราเนี่ยได้ดำเนินการมา 5-6 ปีนะฮะโดยเราได้ประสานกับทางสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีการส่งข้อมูลมาให้ทางเราอันที่สองก็คือ มาจากทางผู้ที่มาร้องเรียนนะทางโซเชียลต่างๆนะครับการครอบครองสื่อของเด็กตอนนี้ บางทีทุกคนเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่อง แบบเหมือนกับเป็นเรื่องโจ๊กส่งสามารถส่งให้ดูกันแล้ว ก็ตามภาษาคือคนทุกคนอยากจะดูครับแต่กำลังจะบอกให้ว่าให้ทราบว่าการครอบครองสื่อลามกเด็กพวกนี้เป็นความผิดครับนะครับแล้วก็ไม่ควรเผยแพร่ครับถือ จะมีไว้ในครอบครองเนี่ยก็ถือเป็นความผิดครับขอบคุณครับ
เรียนถามอะค่ะ
ที่รวบรวมข้อมูลเอาภาพสื่อลามกเด็กเนี่ยครอบครองไว้นะครับแล้วมีการโหลดแล้วมีการส่งต่อนะครับเราได้ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ย <coughs> อยู่เรื่อยๆนะครับปีหนึ่งเนี่ย พูดว่าเป็นแสนคดีดีกว่านะครับส่วนใหญ่ก็เราจะดูในเคสที่ มันมีเราดูแล้วเนี่ยมี <coughs> เป็นไซเบอร์ทิปคือมีข้อมูลเนี่ยที่โหลดเยอะๆซ้ำๆมากๆเนี่ยนะครับหรือบางเคสเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การค้ามนุษย์ก็คือมีการผลิตแล้วก็จำหน่ายตรงนี้ครับซึ่งเคยจับกุมมาแล้วนะครับแล้วก็ ทางเราปคมเนี่ยก็ทำงานในด้าน ในด้านสื่อของเด็กเนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่งครับมันเป็นจุดเปราะบางที่จะทำให้เข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์ได้ครับซึ่ง <coughs> ทางต่างชาติเนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้มากนะครับแต่ก่อนเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีทางคนต่างชาติเนี่ยเข้ามา แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยจำนวนมากนะครับพอตอนหลังเนี่ยเราได้ประสานกับทาง NGO แล้วก็ทาง ภาคพื้นยุโรปรวมทั้งอเมริกาด้วยนะครับก็จะมีการบล็อกบุคคลเหล่านี้ห้ามเข้าประเทศโดยเด็ดขาด นะครับฉะนั้นเนี่ย คนต่างชาติที่จะมา แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยจะน้อยลงแต่ปรากฏว่าเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันมีเรื่องทั้งโควิดและอะไรมาเนี่ยครับกลายเป็นคนไทยเราเองแหละฮะที่เป็นคนผลิตแล้วก็นำภาพขายนะครับหรือรวบรวมโหลดในภาพแล้วก็จะเปิดช่องกรุ๊ปนะครับเพื่อสมัครสมาชิกใครต้องการก็จะส่งต่อนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับขอบคุณครับ
งานในสองส่วนนะคะในเรื่องการส่งเสริมการปกป้องคุ้มครองเนี่ยเราสนับสนุนให้ น้องๆนะคะคือเรามีกลไกคือบ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะแล้วก็สภาเด็กเยาวชนเราก็มีการสนับสนุนให้น้องๆสภาเด็กเยาวชนแกนนำเด็กเยาวชนในระดับพื้นที่นะคะให้ความรู้นะคะสื่อจัดทำสื่อรณรงค์ในการรู้เท่าทันสื่อให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่นะคะแล้วก็ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยส่วนหนึ่งเราจะทำซอฟต์แวร์นะคะในเรื่องสื่อดิจิทัลนะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครอง และก็เด็กนะคะ แล้วก็มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพให้กับเด็กและเยาวชนในระดับพื้นที่ดำเนินงานปกป้องคุ้มครองนะคะทาง เราจะมีกลไกก็คือบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะที่จะดำเนินงานร่วมกับทางเครือข่ายนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราทำคือแนวปฏิบัติให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ในการคุ้มครองเด็กนะคะเป็นแนวปฏิบัติเรื่องการดำเนินงานเรื่องการดูแลคุ้มครองเด็กจากภัยออนไลน์นะคะส่วนหนึ่งคือการอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ในการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้จะทำงานร่วมกับเครือข่ายนะคะกับตำรวจกับทีมสหวิชาชีพอันนี้คือเป็นการอบรมโดยใช้เป็นเคสรีวิวนะคะทำงานร่วมเราได้รับการสนับสนุนจาก มูลนิธิอินเทอร์เน็ตเพื่อพัฒนาไทยค่ะแล้วก็ ทางไทแคทนะคะแล้วก็ทาง อัยการนะคะก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ทางม.มหิดลนะคะที่ช่วยเหลือเราดำเนินงานตรงจุดนี้นะคะก็อีกส่วนหนึ่งคือภาคเอกชนคือศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กค่ะสิ่งนี้คือการดำเนินงาน ให้ความรู้กับ คนที่ทำงานนะคะที่ ทำงานในเรื่องการปกป้องคุ้มครองเด็กคือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็กให้สามารถทำงานได้ทันท่วงทีแล้วก็ประสานงานการดำเนินงานในการปกป้องคุ้มครองเด็ก ได้ เกิด ประสิทธิภาพที่สุดนะคะในส่วนหนึ่งก็จะมีการจัดเราจะมีการจัดอบรมส่วนนี้ก็ให้ผอ.โคแพคพูดต่อนะคะ ค่ะ
ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ส่วนหนึ่งที่ทางสื่อมวลชนท่านอยากให้ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเรียนว่า กรณีเคสออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทันทีและก็รวดเร็ว และเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าไปอยู่ในโลกสังคมออนไลน์เนี่ยโอกาสที่เรา จะยุติมันค่อนข้างยากนะฮะเพราะนั้นพ่อแม่ต้องเฝ้าระวังและก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์ทุกวันนี้มันมีโอกาสที่จะแพร่ไปในช่องทางสื่อต่างๆนะครับ ถ้าท่าน พบเห็นปัญหาก็ หมายเลขที่อยากให้จำขึ้นใจเลยคือ 1300 นะครับเพื่อให้เป็นหมายเลขที่จะประสานงานร่วมกันนะครับนอกจากหมายเลข 191 ที่ของทางตำรวจแล้วก็ 1300 ก็คืออีกช่องทางหนึ่งที่พม.เราจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นช่องทางในการแจ้งเหตุนะครับแล้วก็เราทำงานร่วมกับทีมมูลนิธิฮักโปรเจกต์ตอนนี้กำลังพัฒนาคู่มือเพื่อให้เจ้าหน้าที่ฮอตไลน์นะครับได้มีความเข้าใจในเรื่องของการให้คำปรึกษาท่านที่ยังไม่ประสบปัญหาแต่อยากมีข้อมูลนะครับในการเตรียมรับกับสภาพปัญหานี้ก็โทรปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงท่านพลเอกลอยเทพโรจน์นะครับนะฮะท่านเน้นย้ำในเรื่องของการตัดวงจรที่เข้าไปสู่ กระบวนการค้ามนุษย์นะครับนะโดยการดำเนินคดีนะอย่างจริงจังแล้วก็หลังจากวันนี้แล้วนะครับเรายังมีการดำเนินการปูพรมกวาดล้างในอีกหลายจังหวัดนะครับในส่วนของผู้ที่ครอบครองสื่อลามก Big Data นะครับเอาไว้ที่โรงเรียนร้อยตำรวจนะครับนะเพื่อดำเนินการในการตรวจสอบตัวตนนะครับแล้วก็ขยายผลเพราะฉะนั้นกรณีที่มีการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้น 11 รายในวันนี้นะครับนะจากการปูพรมทั้งหมด 13 เป้าหมายนะทั่วทั้งประเทศนะครับเราจะเอามาขยายผลอีกส่วนหนึ่งนะครับว่า จากการที่เก็บเอาไว้ครอบครองเอาไว้แล้วก็ มีคอมพิวเตอร์จำนวนหลายเครื่อง เราจะตรวจสอบนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยได้มีการเผยแพร่หรือเปล่าหรือส่งต่อหรือเปล่าหรืออัปโหลดขึ้นโซเชียลมีเดียหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการของศูนย์ เราจะดำเนินการขยายผลต่อนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ในส่วนนี้นะครับผมถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับว่า ถ้าใครยังดำเนินการอยู่นะครับนะท่านพลเอกลอยอิงคไพโรจน์ผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามพิทักษ์เด็กเยาวชนและครอบครัวนะครับนะจะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด นะครับแล้วก็ความผิดดังกล่าวเนี่ยเป็นความผิดที่มีอัตราโทษสูงนะครับจำคุก5 ปีนะครับปรับ 100,000 บาทนะครับเป็นอัตราโทษสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเตือนเอาไว้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับเหมือนที่ ท่านได้บอกแล้วนะครับทางฝ่ายกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้กล่าวไปแล้วนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับขณะนี้ทางศูนย์เนี่ยกำลังดำเนินการในเรื่องของการจัดทำ เป็นโซเชียลมีเดียนะครับที่จะเผยแพร่นะครับเพื่อจะประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับต้องฝากถึง พ่อแม่นะครับนะสถาบันครอบครัวที่ต้องเป็นหลักนะครับแล้วต้อง ดูแลลูกหลานโดยใกล้ชิดนะครับเพราะเมื่อกี้ผมได้เรียนไปแล้วว่า วัยที่กำลังใช้อินเทอร์เน็ตใช้ออนไลน์ก็คืออายุระหว่าง 15 ถึง 24 ปีนะครับนะเพราะนั้นจะสะท้อนปัญหาเห็นว่า ยิ่งอายุต่ำมากเท่าไหร่โอกาสเป็นเหยื่อยิ่งมากเท่านั้นนะครับนะเพราะนั้นส่วนนี้ผมต้องกราบเรียนเอาไว้นะครับว่าวันนี้จาก ข้อมูลของ Microsoft นะครับภายในเวลา 1 วันเนี่ย มีการ ผลิตภาพลามกนะครับและไฟล์ภาพแล้วก็ส่งต่อเนี่ยถึง 1,800 นะถึง 1,800 กว่าภาพนะครับเพราะนั้นวันนี้ การระบาดการความรุนแรงของโลกอินเทอร์เน็ตมีสูงนะครับเพราะนั้นสถาบันครอบครัวพ่อแม่ต้องเป็นหลักนะครับนะแล้วหน่วยงานภาครัฐเราก็จะบูรณาการร่วมกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องและจริงจังนะครับนะเพื่อตัดวงจรของกระบวนการค้ามนุษย์นะครับ นะสื่ออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เรียนถามมาค่ะว่าผู้ต้องหาทั้ง 11
ตัวกับผมเองก็ได้รับมอบหมายให้ประสานแล้วก็ใช้ partnership นะครับร่วมกับ NGO แล้วก็ศูนย์สาธิตก็ไทยแคทนะครับจากที่ปคมนะครับดำเนินการก็พบว่าเด็กก็เริ่มมีอายุน้อยลงนะครับที่เราพบก็คือมี8 ขวบนะครับเนื่องด้วยสังคมออนไลน์เข้ามา ในสังคมปัจจุบันทำให้มีการก่ออาชญากรรมโดยทั้งมี Facebook อวตารนะครับที่เราจับ ทำให้เด็กเนี่ยโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเนี่ยถูกหลอก80%นะครับ ทำให้เกิดอาชญากรรมมากขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของปคมก็ได้ร่วมกับสปตสตรนะครับเร่งรัดจับกลุ่มนะครับก็ฝากเตือนผู้ปกครองนะครับสิ่งที่เราดำเนินการเราพบว่าบางทีเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายเองขณะกินข้าวอยู่กับพ่อแม่นะครับละชามข้าวไปเลยนะครับแล้วไปคุยกับเพื่อนแล้วออกไปข้างนอกซึ่งพ่อแม่เนี่ย ไม่ได้ดูเด็กเลยว่าไปไหนบ้างเพราะว่าสังคมออนไลน์ตอนนี้โรงเรียนปิดด้วยเล่นโซเชียลมีเดียทุกวันนะครับ ทำให้เด็กเนี่ย โซเชียลกับเพื่อนๆตลอดเวลาทำให้พ่อแม่ ไม่เข้าใจนี่ก็เรียนหนังสือแต่จริงๆแล้วมีการแลกคลิปและตกเป็นเหยื่อนะครับ ทำให้เด็กเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เยอะนะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18นะครับปคมก็จะเร่งรัดและดำเนินการจับกุมตามนโยบายของท่าน พลตำรวจเอกลอยอิงไพโรจน์และท่านผู้ช่วยสุรเชษฐ์นะครับและก็ศูนย์สปสตรนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไปใน Google Drive นะครับ ผลการตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 80/3 นะครับ หมู่ 3 ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็พบผู้ต้องหานะครับ ในมือถือใน iPad แล้วก็ในแฟลชไดรฟ์นะครับ มีไฟล์ภาพสื่อลามกอนาจารเด็กอยู่ในเครื่องดังกล่าวนะครับ ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่า มีการอัปโหลดผ่าน Google Drive แล้วก็ใน Mega ครับ เป็นเว็บฝากไฟล์ครับ ก็มีคลิปสื่อลามกอนาจารเด็กครับ เบื้องต้นกำลังพิสูจน์ทราบตัวเด็กอยู่
เนี่ยตระหนักรู้นะครับสิ่งที่เรายังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเยาวชนเนี่ยเข้าสู่ระบบ อินเทอร์เน็ตได้อายุจะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับช่วงเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยถ้าภาพอย่างที่การแลกกล้องหลุดเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ยาวนะเป็นนานแสนนานและเด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับมันจะทำให้เกิดการเสียหายไปถึงอนาคตของเขานะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสร้างกระแสให้ผู้บังคับบัญชาให้พ่อแม่นะครับ ให้ความสนใจนะครับแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ในการป้องกันนะครับและเด็กจะต้องรู้ว่าอะไรคือ ปัญหาในอนาคตถ้าเกิดหลุดไปในลักษณะนี้ครับผมครับ